ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านะครับนับตั้งแต่วันที่วันจันทร์ที่แปด พฤศจิกายนถึงวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤศจิกายน ดาวนะครับดาวศุกร์ได้ ไปอยู่ในภพการเงิน นะดาวศุกร์ไปอยู่ในภพการเงินนะครับ เล็งไปยังดาวเกตนะชาวพิจิกอาจจะมีโชคดีในเรื่องการเงินการทองอะไรบางอย่างเข้ามาก็เป็นไปได้ หรือใครติดหนี้ติดสินคุณอยู่อาจจะเอามาใช้คืนก็ได้นะครับนี่คือลัคนาราศีพิจิกในเบื้องต้นเหตุผลเพราะว่าดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินเองก็ขยับเดินหน้านะครับย้ายเข้าตำแหน่งปทุมเกณฑ์ในภพที่สี่ ของชาวพิจิกแล้วดาวพฤหัสอยู่ภพที่สี่เนี่ยเขาเรียกปทุมเกณฑ์นะครับมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะ ก่อนหน้านี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ดวงแผ่วๆไปเหมือนกันมีแต่เรื่องจุกจิกเรื่องคิดเครียดหงุดหงิดงี่เง่าเดี๋ยวไอ้นู่นไอ้นี่เดี๋ยวหาเดี๋ยวเหวอะไรก็ไม่รู้ครับทำให้ ชาวพิจิกนั้นหงุดหงิดแล้วก็ไม่ค่อย happy อยู่เหมือนกันแต่ว่าพอพอดาวพฤหัสขยับเดินหน้าในวันที่แปดก็น่าจะ happy ขึ้นแหละนะสบายใจขึ้นแล้วครับ อย่างไรก็ดีครับยังมีดาวนะครับอยู่ในเรือนวินาศอยู่สามดวงหนึ่งในนั้นแม่งก็คือดาวอาทิตย์สองก็คืออังคารสามคือพุธ อาทิตย์มาจากเรือนการงานอยู่ในวินาศภพวินาศไปอยู่กับดาวอังคารคู่ศัตรูและดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนอริแล้วก็เป็นดาวเจ้าประจำเจ้าเรือนลัคนาตัวเองด้วยมีปัญหาต้องสะสางแก้ไขในเรื่องงานทำให้จุกจิกไม่น้อยเลย แล้ววันพุธดาวพุธก็ยังอยู่ในเรือนวินาศระวังเรื่องเอกสารสัญญานิดนึงแต่แต่นะครับต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่า ก็เป็นสัปดาห์ที่คุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องงานได้เยอะทีเดียวนะ สัปดาห์หน้าพยายามทุ่มเท สภาพกำลังทั้งหลายให้กับงานไว้เยอะๆจะเป็นสัปดาห์ที่ต้องทำอะไรยากๆแต่มันก็จะ ทำให้ตัวคุณเองนั้น happy ในที่สุดนะครับสัปดาห์หน้าวันจันทร์และวันพุธเป็นสองวันที่เซ็ง นะไม่ happy เลยในเรื่องของการงานนะเออวันจันทร์กับพุธนะฮะวันอังคารพอพอใช้ได้พอพฤหัสศุกร์เสาร์เริ่มที่จะ happy ขึ้นตามลำดับนะนะครับแล้วก็หาเวลาพักผ่อนหย่อนใจบ้างในวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นี่ก็คือชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะดาวเจ้าเรือนความรักไปอยู่ในเรือนการเงินอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสซึ่งพฤหัสก็ไปได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน นะครับแล้วก็ดาวความรักไปอยู่ในเรือนพฤหัสเนี่ยก็ต้องเป็นความรักแบบผู้ใหญ่แบบอะไรที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างมีความสุขนะครับนะครับนี่คือความรักแบบดาวพฤหัสเพราะว่าดาวเจ้าตัวของคุณไปอยู่ในเรือนดาวดาวเจ้าเรือนความรักไปอยู่ในเรือนพฤหัส อย่าไป สร้างเรื่องหรืออะไรที่มันจุกจิกงี่เง่าหึงหวงนะครับไม่ไม่ค่อยโอเคตามคุณสมบัติของดาวเพราะว่าดาวพฤหัสเองนั้นนะครับเป็นดาวที่คือดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนพฤหัสเนี่ยมันเป็นเจ้าเรือนที่เป็นดาวศุภเคราะห์เนี่ยมันเป็นดาวที่ต้อง เอ่อใช้เหตุผลนะครับความรักที่อยู่ด้วยเหตุผลถึงจะไปได้ไอ้ที่หึงหวงโคมคามโคมคามอ่ะไม่โอเคหรอกสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ส่วนคนที่ยังโสดนะครับสัปดาห์หน้านี้ก็ดูเหมือนกับจะ popular นะครับมีคนน้นคนนี้อยากจะมาผูกไมตรีด้วยแต่สัมพันธภาพก็จะยังไม่ได้ก้าวหน้าไปถึงไหนนักนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงดีมีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ